กิ๊ก วนเข้าหน้าวัดเลย ทางเล็กหน้าวัดอ่ะ ออกทางหน้าวัดเลย เลี้ยวซ้ายเข้าทางหน้าวัด นี่ครับ วันแรกครับ ก็บ่นแล้วครับ บ่นแล้ว จักรยานขี่ไม่เหนื่อยขี่ใหม่อ่ะ